สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อยู่ในสวนอีกแล้วค่ะวันนี้ แต่ นี่ เจ๊ตุ๋ยมาทำสวน แต่ห่ออะไรมากินด้วยพี่น้องดูนี่ หมากเล็บแมวหมากเล็บแมว อันนี้ก็คือเรดคาร์เร้นท์พี่น้อง น้ำลายไหล วันนี้ออกมาทำสวน ออกมาแต่เช้าเลยพี่น้อง ออกมาตอนเช้าแล้วก็เข้าไปกินข้าวเที่ยง ป้อนอาหารพ่อใหญ่ แล้วก็ออกมาอีกพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยว่าจะมาทำขุดดิน ขุดดินแล้วก็จะเตรียมปลูก เอ่อต้น เอ่อบรอกโคลียายตุ๋ย บรอกโคลีที่ยายตุ๋ยเอาเมล็ดหว่านเอาไว้นี่ตอนนี้ก็เริ่มจะต้นใหญ่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาขุด ขุดรากสีขาวๆ ขุดหญ้ารากขาว แล้วก็ ปลูกเสร็จก็จะต้องเอาตะข่ายมาคลุมเอาไว้พี่น้อง ไม่งั้นนกพิราบกินหมด ตอนนั้นที่ยายตุ๋ยกิน จะกินลูกดิบ เอาลูกดิบไปตำพี่น้อง ก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้ก็คือลูกที่มันแดง ลูกแดงก็จะรสชาติก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะออกหวานๆหน่อย หวานแต่ก็ยังเปรี้ยว เปรี้ยวๆฝาดๆอ่ะพี่น้อง เนี่ยยายตุ๋ยก็ใส่ ใส่น้ำเชื่อม ใส่พริกป่น ใส่เกลือเปรี้ยว <laughs> พี่น้องเปรี้ยว เห็นแดงๆอย่างนี้แต่ก็เปรี้ยวนะพี่น้อง นี่ก็ต้องไปเก็บลูก ไอ้นี่ด้วยพี่น้องจ๋า เริ่มแดงแล้ว ที่อยู่ด้านหลังยายตุ๋ย เริ่มจะแดงแล้ว ลูก ลูกเอ่อเบอร์รี่ยายตุ๋ย แล้วก็สตรอเบอรี่ไม่ได้กินพี่น้อง สตรอเบอรี่ก็ดูลูกเขียวๆ ลูกเขียวๆงี้ก็ไอตัวนก นกพิราบมันมา มากินพี่น้อง เก็บกินหมด ไม่ได้กินหรอก ดูอันเนี้ย อันนี้คือ ดอกของ ลีกนะพี่น้อง แต่มันไม่งาม ดอกกระจิ้วนี่เห็นไหม มันไม่งามเพราะปกติแล้วคือ เขาจะต้นใหญ่ ลำเขานี่จะใหญ่มากเลย ใหญ่เท่านิ้วโป้งอ่ะพี่น้อง ดอกก็จะใหญ่ อันนี้ดู <laughs> ดอกกระจิ้วเร็ว คำใหญ่ ยายตุ้ยเอาใส่ ช่องฟรีซเอาไว้สองถุง ที่เก็บอันนั้นนะพี่น้อง <laughs> คำใหญ่ๆ หวานตาหยิบเลยพี่น้อง หวานจริงหวานตาหยิบ น้ำตาแตก <laughs> น้ำตาแตกแล้วพี่น้องหวาน คำใหญ่ๆ นั่งอยู่ในบ้าน มันอุดอู้พี่น้องจ๋าช่วงนี้ยิ่งอากาศร้อนๆเนาะ ออกมาอยู่ในสวน เย็นสบายสบาย หวาน ยายตุ๋ยไม่ได้ปลูกอะไรมากพี่น้องจ๋าเพราะว่าที่ไม่ปลูกเยอะเพราะ ยายตุ๋ยรู้ว่ามันจะแล้ง มันแล้งมากพี่น้องเนี่ยยังไม่มีฝนเลย แล้วก็ เปลือง เปลืองน้ำพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยต้อง ใช้น้ำประปาเนาะ รดผักทีนี้หมดไปเยอะเลยพี่น้อง เนี่ยยายตุ๋ยก็เลย เลือกที่จะไม่ปลูกอะไรมากมาย ก็ในสวนตอนนี้ไม่มีอะไรพี่น้องจ๋าก็มีสะระแหน่ แล้วก็กุยช่ายยายตุ๋ยก็คงจะไม่ได้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอย่างที่ยายตุ๋ยเอาให้ดูคลิปที่แล้วเนาะ เพี้ยกินหมดพี่น้องจ๋า เพี้ยดำๆ แล้วก็ยายตุ๋ยก็จะมาปลูกไอ้เนี่ย มันจะมี เอ่อโหระพาที่ยายตุ๋ยหว่านเมล็ดเอาไว้ แล้วก็มี เอ่อต้น เอ่อบรอกโคลีเนาะ สวิชชาร์ดอะไรพวกเนี้ยพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยไม่ปลูกเยอะปีนี้ แล้วก็ต้นหอมก็แค่นั้น ส่วนมากก็จะเป็นพวกผลไม้ ผลไม้นี่ยายตุ๋ยก็ไม่ได้รดน้ำพี่น้องจ๋า อย่างเอ่อราสเบอร์รี่นี่ก็คือปลูกเอาไว้ตามตามเวรตามกรรม ไม่เคยได้รดน้ำพี่น้อง แต่ก็ได้กินทุกปีอ่ะ ไม่ไหวอ่ะพี่น้องปลูกผักเยอะๆ น้ำประปา มันแพง ไม่เหมือนกับเพื่อนๆที่เขามีน้ำคลองเนาะ มีน้ำคลองปลูกได้สบายๆเลยพี่น้อง กินหมดหม้อนี้เลย กินหมดนี่ก็ต้องรีบเข้าบ้านแล้วพี่น้องจ๋า หาที่ระบายยายตุ๋ยว่าจะมาเล่าอะไรให้ฟัง ที่ยายตุ๋ยเคยพูดไปคลิปก่อนหน้านี้นะว่ายายตุ๋ยได้คนมาช่วยดูแลพ่อใหญ่ ก็เขามาเขาก็มาวันอังคารยายตุ๋ยก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเอาคนมาช่วยดูแลหรือว่าเขาจะเอาคนมาเป็นผู้จัดการยายตุ๋ยก็ไม่รู้พี่น้องจ๋าคือตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมาจัดระเบียบยายตุ๋ยพี่น้อง จัดระเบียบยายตุ๋ยจะให้ยายตุ๋ยสั่งซื้ออ่าไอ้นู่นไอ้นี่สั่งอย่างงู้นอย่างนี้ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ยายตุ๋ยก็ยังงงอยู่นะว่าเออตกลงนี้เขาจะมาเออช่วยดูแลมาช่วยทำงานหรือเขาจะมาเป็นผู้จัดการเรากันแน่ยายตุ๋ยก็ยังงงอยู่ก็เลยเออรอดูไปก่อนพี่น้องรอดูไปก่อนยังไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นก็คือรอดูไปก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่พ่อใหญ่ก็ happy ดีก็ไม่เป็นไรถ้าพ่อใหญ่ happy ยายตุ๋ยก็เอ่อพอทนพี่น้องจ๋าแต่ก็ดูว่าจะมาจัดระเบียบอะไรกับยายตุ๋ยมากมายแค่ไหนเดี๋ยวยายตุ๋ยจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป ที่ยายตุ๋ยบอกว่าเขามาจัดการ ยายตุ๋ยก็คือ เขาจะสั่งให้ยายตุ๋ยซื้อ ของที่จะมาทำไอ้นู่นไอ้นี่ซื้อ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อทำงานสแตมป์พ่อใหญ่อะพี่น้องเขา เขาบอกว่าเขารู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง ยายตุ๋ยก็จะต้องดูก่อนว่า สิ่งที่เขาต้องการจะทำน่ะคือมันจะเกิดประโยชน์ อะไรกับเราหรือเปล่าหรือว่า เอ่อเขาจะทำเขาจะมาไม้ไหนเดี๋ยวยายตุ๋ยก็จะลองดูก่อนเนาะพี่น้อง อืม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ตอนนี้ หกโมงกว่าแล้วพี่น้องยังมีแดด หกโมงกว่าแล้วยังมีแดดอยู่ยายตุ๋ยก็ว่าจะทำเอ่อขุดหญ้าไปสัก ครึ่งชั่วโมงก็จะเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้ยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรก็มานั่งกิน เอ่อลูกมะยมให้พี่น้องดูเนาะ นั่ง ในบรรยากาศ ลมเย็นสบายโกรกสบายอย่างเงี้ยมีแดดแต่เย็นสบายพี่น้องมีลม เจอกันคลิปต่อไปนะคะขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ